สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งคลิปครับ สวัสดีกับคลิปวิดีโอทางช่อง ศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ และก็โดยเฉพาะสมาชิก และก็ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจกันเรื่อยมานะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นเลขดับ นะครับ ดับขาด 2 ตัวนะครับ2ตัวบนแล้วก็หลัก10นะครับ แล้วก็หลัก10ในส่วนของบนนะครับ ล่างนี่ผมทำไปเสร็จแล้วเรียบร้อย นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่า มีตัวไหนสูตรไหนดับเด่น นะครับ คู่ดับอะไรต่างๆนะครับสำหรับของเลขท้าย2ตัวนะครับ ของล่างผมทำไปเสร็จให้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับจะได้มาลุยของบน นะครับคำเตือนนะครับผมนะครับเลขดับนั้นก็มีคนชอบกับคนไม่ชอบนะครับ แล้วแต่ใครมันนะครับ จะมาบอกว่าไม่ต้องทำจะมาบอกว่า ไม่ต้องเชื่อนะครับอันนั้นก็คือสิทธิส่วนบุคคลนะครับเนาะมันเป็นเรื่องของอนาคตไม่มีใครรู้ได้นะครับคำเตือนนะครับว่าให้รับชมนะครับ เพื่อ อาจจะใช้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณาก่อนเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับ การวิเคราะห์และการคำนวณเป็นเพียงการวิเคราะห์การคำนวณย้อนหลังนะครับ ไม่การันตีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับทางช่องเรานะครับ สนใจหรือสะดวกที่จะเป็นสมาชิกกับทางช่องเราก็ได้เลยนะครับเนาะมีหลายระดับให้เลือกกันนะครับผม หลัก10นั้นผมทำให้แล้วนะครับ นี่ผมเรียงลำดับนะครับลำดับการทำคลิปนะครับทำเนื้อหาให้รับชมรับฟังเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ ผมทำตัวเด่นแล้วนะครับ ผมก็จะทำไปในส่วนของ ดับหลักนั้นๆ ที่ผมทำตัวเด่นให้แล้วเรามาดูกันนะครับ วันนี้ว่าตัวเด่นหลัก10ที่ผมทำไปแล้วนะครับ จะมีติดเลขดับอยู่หรือไม่ และถ้าติดจะติดกี่ตัว และถ้าไม่ติดมีโอกาสจะ ดับอยู่ทุกสูตรหรือไม่ นะครับสำหรับเลขดับนะครับ ผมใช้ด้วยกัน10 สูตรนะครับ นี่คือดับของหลัก10 4 สูตรนะครับ ฟังดีๆนะ ดับหลัก10 ผมใช้ด้วยกัน4 สูตร 1 2 3 4 นะครับ ดับหลักหน่วยผมก็ใช้ด้วยกัน4 สูตร 1 2 3 4 นะครับ ดับขาดมีอยู่2 สูตรให้รับชมรับฟังนะครับ อยู่ที่วิจารณญาณของทุกคนทุกท่านนะครับ ว่าชอบสูตรไหนเลือกสูตรไหน ดักหลุดก็ได้นะครับ ดักเข้าก็ได้อยู่ที่เรามองนะครับ ฟังผมและคิดตามผมไปก็ได้นะครับ อาจจะคิดเหมือนกันก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ เพราะเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ดับขาดก็คือดับทั้ง 10 ทั้งหน่วยมีอยู่ 2 สูตรให้เลือกนะครับ สูตรนี้เป๋มากนะครับผมบอกได้เลยถ้าจะตัดทิ้งก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับให้ดูขำๆไปแล้วกันสูตรนี้นะครับสูตรนี้นี่หลุดเปะแล้วนะช่วงนี้นะครับแต่ก่อนนี่ก็เดินมา2ปีนะครับเพิ่งมาหลุดนะปีนี้เนี่ยเป๋มากนะครับงวดที่แล้วหลุดอีกแล้ว นะครับเข้า2อีกแล้วหลุด หลุดมา3เข้ามา2หลุด1งวดนี้จะอยู่หรือจะไปเดี๋ยวมาลุ้นกันมันมีตัวไหนตัวที่เราชอบหรือไม่นะครับ สูตรนี้นะครับ เนี่ยเริ่มแผ่นเนี้ยเริ่มใบเนี้ยนะครับเพิ่งหลุดแค่2งวด นะครับแล้วก็เดินยาวมาต่อเนื่องนะก็ปัจจุบันก็ยังอยู่ นะครับวันนี้นะครับจะทำด้วยกัน6สูตร หลัก10 4สูตรก็คือ1 2 3 4แล้วก็ขาดนี่ดับขาดอีก2สูตรเนี้ยก็จะทำในวันนี้นะครับส่วนหลักหน่วยนะครับเราจะมาทำในคลิปหลังจากที่ทำหลัก เด่นหลักหน่วยไปก่อน นะครับผมได้หลักหน่วยเข้ามาใหม่อีก1สูตรนะครับและคาดว่านะครับวันนี้จะทำ ในส่วนของแต้มด้วยนะครับก็เรามาลุ้นอีกนะครับผมทำแต้มบนยังไม่อยู่เลยนะผมบอกตรงเลยนะครับ ผมพูดตามความเป็นจริงเลยนะครับผมทำมา3รอบนะครับยังไม่ได้จุดที่มันโอเคเหมือนล่างเลยนะครับล่างยังพอว่าถ้าไม่ได้ตัวนี้มันจะอยู่ตัวนี้มันจะไม่หนีจากกรอบมันนะครับแต่บนนี่นะฮะ บนน่าก็ยอมรับว่ายากอยู่เหมือนกันนะครับมาสอบ คือส่วนใหญ่ที่ผมเคยทำเนี่ยนะครับเป็นแต้มรวม3ตัวนะครับ ผมจะทำแต้มรวม2ตัวนะครับงวดนี้รอลุ้นกันนะครับว่าจะมาหรือจะไม่มานะครับA8 กับ A9 ยังอยู่นะครับยังไม่ได้ทำนะไม่ต้องห่วงนะครับทำแน่ๆนะครับทำแน่ๆ A8 กับ A9 ดูรหัสเขานี่ A8 ก็ Infinity นะครับ A9 ก็คือเจริญก้าวหน้าไปนะครับก็ให้ก้าวผ่านกันไปด้วยกันนะครับมาดูกันนะครับ ดูผลกันก่อนงวดที่แล้ว 05 นะครับ ผมก็หวั่นเหมือนกันนะ5จะมาหรือ0จะมางวดนี้นะครับของวันที่นี้เนี่ยหรือ4จะมานะครับ ผมบอกไว้จำได้ไหมครับงวดที่ผ่านมาผมบอก1761จะมีมาอย่างน้อย1ตัวและซ้ำหลักไม่มาครับ ไปมา4ครับซ้ำหลักร้อยงวดนี้นะครับ ผมว่า4จะไม่ซ้ำหลักร้อย มันจะมี0 5 3ใช่ไหมครับ0 5บน5 3ล่าง ทุกคนว่าตัวไหนจะซ้ำหลักนะครับเรามาลุ้นกันว่าตัวไหนจะซ้ำหลัก ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ0อาจจะมา ต่อหรือว่า5อาจจะมาต่อ นะครับมันน่าคิดเพราะว่าปีนี้มันออกเลขซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นซ้ำหลักหรือซ้ำตัวเดิม นะครับ0เว้นไปงวดเดียวกลับมาอีกแล้ว นะครับ0เว้นไปงวดเดียวและกลับมาอีกแล้วแต่0มาหลัก10ปุ๊บในงวดต่อมาเขาจะไม่มานะครับ ผมกลัวจะเป็น5มากกว่า นะมาดูกันนะครับสูตรแรก นะครับหลัก10นะสูตรแรกมันออกเลขมันออก05เนาะสูตรแรกก็ดับอยู่นะครับผมให้ดับ3สูตรแรกเขาได้ดับ3คำนวณได้ดับ3สูตรที่2ดับ8นะครับสูตรที่3ดับ8และสูตรสุดท้ายของหลัก10ก็คือดับ4 4ไปอยู่หลักร้อยนะก็ดับอยู่นะ ดับขาด2ตัว นะครับดับขาดสูตรแรกดับ8ครับ10หน่วยไม่มี8นี่ครับสูตรนี้หลุดนะครับ5มาหลักหน่วย ใครจะดักเป็นตัวเด่นก็ได้นะครับ อยู่ที่เรามองนะครับดับชนเด่นก็เลือกเด่นไปก็อาจจะลดเปอร์เซ็นต์ลงนะครับเพราะว่า ทางที่ผมทำมาเนี่ยครับถ้าใครตามมานานนะครับจะรู้นะครับดับเดินดีนะเด่นดีกว่าเด่นนะครับอันนี้ต้องยอมรับได้เลยว่าดับเดินดีกว่าเด่นเราก็ไปเขี่ยออกให้มันเหลือแต่เด่นถ้าสมมติว่ามันชนเด่นเราก็ลดเปอร์เซ็นต์จากเด่นลงมาอาจจะ90จากที่เรามั่นใจ 99% เราก็เหลือจาก 90 เป็นเหลือ 95% 90% บ้างอะไรเงี้ยเราอย่าไปตัดทิ้ง 100% นะครับเพราะมันไม่มีอะไรยืนยันได้นะครับว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับมาดูสูตรที่1นะครับของวันนี้ ได้2นะครับสูตรที่2ได้ดับ0นะครับสูตรที่3ได้ดับ7และสูตรสุดท้ายได้ดับ2หลัก10นะครับหลัก10เนี่ยถ้าเทียบนะครับทั้ง3สูตรทั้ง4สูตรเนี่ยที่ยังไม่เคยหลุด3งวดติดนะครับ4สูตรนี่เดินกอดคอกัน3งวดติด นะครับยังไม่เคยหลุดเห็นไหมครับนี่ตั้งแต่งวดนี้ไล่ลงมาเลยปึ๊บ ปึ๊บ3งวดติดนี่เป็นงวดที่4นะครับดับชนกันที่เลข2นะครับตามสถิติที่ผมเคยทำมา4สูตรเนี้ย ถ้ามันดับชนกันนะครับถ้ามันดับชนกัน2สูตรไม่เคยพลาด นะครับไม่เคยพลาด ฉะนั้นก็อาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การดับก็คือ2คาดว่าน่าจะไม่มาเลย นะครับในส่วนของหลัก10นะหรือถ้าใครชอบก็ชอบได้นะครับก็จัดไปได้เลยอย่าให้สูตรมาอันนี้ก็แล้วกันนะครับผมทำตามสูตรและวิเคราะห์ไปตามสูตร นะครับและวิเคราะห์ไปตามสูตรเท่านั้นนะ มันอาจจะไม่มาหลักนี้มันอาจจะมาหลักนี้ก็ได้เหมือนเลข4นะมันก็ยังเป็นหลักร้อยได้เลยนะครับมันชอบ กลับอย่างนี้นะ <laughs> อย่าลืมนะครับ อ่ะทีนี้มาดูตัวนี้ดับ10หน่วยนะครับดับ10หน่วยนะ งวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับงวดนี้ได้ดับ0นะครับ ชนกันเนี่ยนะครับ ชนกันนะครับ สังเกตมันจะชนกันบ่อยนะครับตัวสูตรนี้กับสูตรนี้ นะครับที่เคยหลุดก็เคยหลุดคู่กันเพราะว่ามันชนกันบ่อยมีงวดที่ไม่ชนกันก็คืองวดนี้นะครับ เนี่ยก็ดับอยู่นะครับนอกนั้นก็จะชนกัน นะครับทั้งคำนวณมาคนละแบบนะครับเอามาคนละแบบ นะครับทีนี้มาดูสูตรนี้นะครับ สูตรนี้งวดที่แล้วหลุดนะครับงวดนี้ดับได้เลขดับ5ครับ ได้ดับตัวเดิมครับ นะครับถ้าสรุปนะครับคือสรุปแบบไม่ต้องถ้าไม่ต้องฟังแบบแยกนะผมจะสรุปได้เลยนะครับสรุปคือทั้งหมด6สูตรเนี่ยก็คือดับหลัก10ได้เลยเพราะอันนี้มันดับ10หน่วยถูกต้องไหมครับก็จะมี0 7 2 5ดับชนกัน2สูตรคือเลข0กับเลข2หลัก10เข้าใจตามนี้นะครับถ้าใครไม่อยากชอบฟังคำอธิบาย นะครับ คือมันดับชนกันคือ0กับ2นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะอาจจะอธิบายให้มันไม่ยากหรอกนะครับแล้วก็ มาได้ดูในส่วนของหลัก10ที่ผมทำไปให้ นะครับคลิปก่อนนี้เลยนะครับคลิปก่อนนี้เลยผมลงรัวๆอะไรเลยครับถ้าใครมาดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้นะครับเข้าไปที่ตรงคำว่าวิดีโอนะครับก็เลือกดูได้เลยนะครับอันสูตรไหนที่ผมยังไม่ได้ทำก็คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าเป็นสูตรเก่านะ ผมทำให้หมดแล้วละส่วนใหญ่นะครับเพราะผมไล่ย้อนดูนะครับ นี่ จำได้ไหมเอ่ยเมื่อเช้านะครับนี่ผมลงให้นี่คือดับหลัก10คาดว่าน่าจะอยู่ในกรอบนี้เห็นไหมเด่น1กับ7เห็นไหมครับ แล้วก็0กับ9คาดว่า0เนี่ยคาดว่า9เนี่ยไม่น่าจะมา 0เนี่ยไม่น่าจะมาผมบอกไว้เห็นไหม นี่ถ้าดูแบบไม่ต้องการคำอธิบายเห็นไหมเด่น1กับ7ตัวรองคือ0กับ9ถ้าดูแบบมีการอธิบายแบบความคิดของผมเนี่ย เห็นไหมครับถ้า1709ไม่มามันก็จะมี2568นะครับเคลียร์ออกได้ลองเคลียร์ออกดูสิ0กับ2นี่ ที่การตัด2 0เพราะว่ามันชนกันเปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดเนี่ยมันก็ยากเพราะเนื่องจากมันชนกัน2สูตรถูกต้องไหมน่าจะเข้าใจนะครับ ตัวไหนอีก5เสียวเหมือนกันนะเนี่ยกลัวเหมือนกันนะครับเพราะหลุดดีเหลือเกินเพราะถ้าหลุดดับก็คือกลายเป็นเด่น <laughs> นะครับหลุดดับก็คือกลายเป็นเด่นนะครับที่จะออก5ได้ก็คือสูตรนี้และมีความเป็นไปได้สูงด้วย นะครับตอนนี้ ผมคิดว่า2ไม่มีแล้ว เห็นไหม2กับ0เนี่ยไม่มีแล้ว ถ้า2กับ0ไม่มี 7 1 0 9ไม่ออกแล้วใช่ไหม2กับ0ไม่มีเนี่ยก็จะเหลือ5 1 1 5และก็6 8เนี่ยตัวเนี้ย เห็นไหมครับมี9ไหมไม่มีว่ะทุกคนไม่9จะโผล่มานะมันจะเหลือตัวนี้นะครับ เพราะว่า7ก็ไปแล้วเห็นไหม เนี่ย7 7นะสมมุตินี่นะ ก็จะเหลือขีด เหลือตัวนี้ครับตอนนี้ เหลือ1 เหลือ1แล้วก็ มีความเป็นไปได้เลย1ตัวเดียวตอนนี้1กับ9เนี่ย เหลือ1 9แล้วก็6 8เนี่ยตัวรองก็จะกลายเป็นตัวนี้ เนี่ย ถ้ามาดูจากตัวนี้นะครับนี่เหมือนเรียนหนังสือเลยทีนี้ถ้ามาดูจากนี้ก็คือ1ตัวเดียวหลัก10ตอนนี้ที่ไม่ติดดับเลย1ตัวเดียว1ตัวเดียวครับ มีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าผมกลัวสูตรนี้หลุดไม่ใช่อะไรนะครับถ้าผมรู้สึกแล้วมันจะเป็นปั๊บเลย ถ้าสูตรนี้หลุดอ่ะ9 9กับ1ไม่มีโอกาสมาเลย9กับ1ไม่มีโอกาสมาแล้ว5จะมาแทน ถ้าสูตรนี้เข้า5จะมาแทน ซึ่ง2นี่แทบจะไม่มีเปอร์เซ็นต์แล้วเพราะมันดับชนกัน ก็5จะมาแทนถูกต้องไหมครับ เนี่ยก็เหลือ5กับ7ฉะนั้นก็จะกลายเป็น7กับ5เด่น7ตัวเดียวแล้วก็รองคือ5นะครับณตอนนี้นะสรุปได้เลยนะครับว่า มี1 9 6 8ที่ไม่ชน เด่น1ตัวรองคือ9เด่น1เม็ดเดียวครับ ตัวรองคือ9ตัวกันมันก็คือ6กับ8สำหรับหลัก10นะครับที่เทียบจากตัวเลขดับไปแล้วนะครับก็โอเคนะครับผมสำหรับเสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ คู่ดับบน นะครับ16คู่ A8 คู่ดับบน16คู่ A8 ผมทำหรือยัง นะครับผมยังไม่ได้ทำ ใช่ไหมเดี๋ยวผมไล่ด่วนผมยังไม่ได้ทำนะครับ ผมยังไม่ได้ทำเดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวผมไล่ด่วนแป๊บหนึ่งนะครับ16คู่ดับ ขาดล่าง ดับบนนี่นะครับยังไม่ได้ทำไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวทำให้ก็โอเคนะครับผมว่ามุ่นดับอยู่เนาะเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน ไหนล่ะ ดับอยู่นะครับอยู่ในเล่มผมนี่แหละไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวทำให้ดับ A8 นะครับดับอยู่ ไหลยาวไหลยาวนะครับ แล้วก็ A9 ก็จะเป็นคลิปแยกของเขา นะครับเพราะเคยทำแยกนะครับเราก็จะแยกกันต่อไป นะครับเราก็จะแยกกันต่อไป ใส่ละใส่ละ <coughs> ก็ โอเคแหละนะครับก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ต่อไปก็คือคู่ดับ16คู่ตรงๆนะครับของ A8 นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านโชคดีทุกคนทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณสวัสดีครับ